ปืนสามแต่เจอปืนสี่สิบใช่ไหม
ไม่ไม่รู้เขามีเท่าไหร่แต่เขามีเยอะมากครับนะ
เขามีหมดนะแต่ว่าปืนขาตายเขาก็โอ้โหเป็นสิบเหมือนกันครับ
ผ่านได้ไหม โตอยู่
เขาล้อมวงพวกผมแบบ แบบแบบเขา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 ล้อมเลยครับนะปืนบนรถผมสู้ปืนบนรถเขาไม่ได้อะแบบ เขาเยอะเขาเยอะกว่า
คือโดนโดนรถล้อมใช่ไหม
ใช่ใช่ครับโดนล้อมยิงเรื่อยๆมี member ไอ้นี่ไม่นวดไปนะ
ม็อกมันในนี่ว่ะขับ ขับรถยังไอ้นี่เลย กะ
<laughs>
กะลี่เหรออยู่จังหวัดไหนอะม็อก
โจเลยครับ
ชลบุรี
อุ้ย
เอาจริงนะน่ะ
โอ้ยขึ้นมาแป๊บเดียว
เยอะด้วยดิ
เอาจริงนะน่ะ
ขึ้นพัทยาอีกนิดนะ
ไม่ถ้ามึงจะเอาอ่ะพี่ก็จัดให้ได้แต่ว่าแบบพี่ไม่เอาด้วยนะพี่บอกไว้ก่อน
<laughs> ตาม
เอาไอ้โตโยควาย
ขึ้นเร็วอยู่แล้วนะ
ไอ้เหี้ยสิ้นเดือนเองไปเบิกมาแปดสิบ แปดสิบ
มันทำไม่ได้จริงนะ
ขึ้นเร็วอยู่แล้วครับไม่มีบิดด้วย
คำสั่งโดยตรง
ไม่ใช่ไอ้เหี้ยมันมีแต่ได้กับได้อะไรพวกมึงแบบกูถึงบอกไงพวกมึงอ่ะขาดการประเมินภาพรวมเว้ย
โอ
ไอ้เหี้ยมอโคอยู่ปะไอ้ม็อกอยู่ปะ
้ อยู่นะอยู่อยู่
แล้วกูเปิดเพลงกัน
มกน้องเลิฟอยู่ไหนมกน้องเลิฟ
ม็อกน้องเลิฟซะด้วย
อ่าเลนเหลืองโอเคน้ำอยู่เลนเหลืองครับ
อะไร อยู่ในเหลืองเหรอเอานึกกูเปิดเพลงแป๊บกู
ใช่ใช่นะไปหามาปะไป
เออเอ
ไปแวบหามัน
อเปิดเพลงแป๊บ แล้วเป็นไงบ้างไฟสนุกไหมปืนเขาเยอะเกินไปใช่ป่ะ
กับดูไว้เหรอบอส
เออ
โอ้โหครับใช่ครับแต่หนูไม่เอ่อนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮียเฮียเพลงดังไป
โอ้โห
โอ้โห
แต่หนูไม่เอ่อนะแค่นี้แหละ
เสียงไอ้อ้วนเหรอ
แล้วหนูหนีสุด
ไอ้อ้วน
ไม่น่านะพี่อ้วนขับกันนี่เหรอบอส
ไอ้อ้วนมะเนี่ย
สวัสดีครับนะสวัสดีครับ
เอาสวัสดีครับเอาตกใจโถคาเมลอน
คาเมลอน
ไม่ใช่ครับ
โอ้ตกใจนึกว่าอ้วนโอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาครับสวัสดีครับ แต่คาเมลอนก็เฟียวนะคือ มึงรู้ว่าว่าวันนั้นอ่ะเขาบอกว่าน้าถ้าเกิดว่าน้าสนับสนุนพวกผมอ่ะ
เฮ้ย
แล้วกูก็เลยถามมันว่าอะไรวะ อ้าวสนับสนุนไปแล้วมึงให้อะไรกูได้อ่ะ ไอเจมมันพูดกลับมาว่าอะไรปะ
เฮ้ย ว่าไงบอส
แก๊งที่สุดยอดแก๊งหนึ่งเย
เย้
้
เจมบอลไก่
อยู่อยู่อันนี้ผมอยู่อันนี้ผมอยู่
น้าเรียกเจมบอลไก่ไม่ได้แล้วครับต้องเรียกเจมหมูกระทะ
ผมจัด
เพิ่งตื่นแล้ว หาอะไรทานกินแล้วครับ
เนี่ยเดี๋ยวจูเขาจะไปตีเขาแล้วมาแล้ว
ขอบคุณ supporter จากบันทิตา
จู
กระทะ
นะครับผมขอบคุณมากๆครับยินดีต้อนรับอีก
กลับบ้านอะ
ถูก
ครั้งนะครับน้องคนสวยของพี่ขอบคุณมากๆครับ
เขาจะมาตีเราหรือเปล่า
สวัสดีซับเดือนที่สองนะครับ
เตรียมตัวด้วยนะ พี่โตโยต้องเตรียมตัวด้วยนะอันนี้
ใน
no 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 no
จิ นตนา ขึ้นแล้วครับขอบคุณนะครับเธอ
เอาอะไรไปซื้อ
คุณนายยืนแอคสาวนู่นๆ เนี่ย เนี่ย
เชี่ยรถแม่งโคตรแบบไอเดียเลยอ่ะ
น่าสนใจลองขับไหม
น้าสวัสดีครับเป็นไงครับรถ
สวัสดีครับ
น่าสนใจซิ่งไหม
ซิ่งอะไรอ่ะ
นี่ไงรถรถไว้บรรทุกน้าเลยเนี่ยคันเนี้ย เนี่ยคันเนี้ย เหมาะมากครับบอส
เชี่ยรถรถไก่กาของมึงอะเก็บไว้เถอะ
ผู้ใหญ่ <laughs> คุยนะคันนี้ร้อยล้านเลยนะครับ
เออ
ร้อยล้านแล้วอุ้มได้สักเคสไหม
เออตายหาหมดเลยครับนะ
ไปรับไปรับ
หมด
น้าดูข่าวอะไรครับ
ไปให้ช่างซ่อมรถหน่อยครับ
โอเค
เบนซ์เลยครับ
เบนซ์
ล่อหมดเลยครับนะล่อหมดเลย
ข่าวอะไรอ่ะ
ม็อก top form จัดอะนะเข้าสองรอบเลยม็อกแบบเรียนรู้เลยอะลิ้มลองเลยอะ
ใช่เหรอ
เน้นเลยครับน้าผมอะเลขอะไรครับช่าง
โดนเน้นนะดิโดนโดนล็อกด้วย
กระเป๋าแปดแปดครับ
ม็อกโค
หน้าแดงไม่พักผมอะ
เขาพูดอย่างเงี้ย
ไม่ได้เล่นไอ้นี่หลายรอบแล้วแบนทิ้งไปเลยไปโอ้กูไม่ได้เล่นบอล
สู้ไม่ได้เลยครับน้าของแบบ
ขอบคุณ supporter จากมนตรีทองปานด้วยนะครับขอบคุณ
ไม่มีแววสู้ได้เลยอะ
มากมากครับขอบคุณมากมากครับยินดีต้อนรับอีกครั้งนะครับผมอยู่ด้วยกันเป็นนานๆนะครับ
ปืนเยอะมาก
เอานะเดี๋ยวกระสุนก็ไม่ค่อยมีแล้ว
ปืนมีผลจริงนะ โคตรสุดอะ
วันนี้ประชุมนี่ใช่ไหม
ใช่
ใช่ครับ
ใช่ครับสองทุ่มสองทุ่มครึ่ง
บอส
กระสุนจะกลับมาราคาแพงขึ้น
อย่าอย่าลืมประกาศเรื่องประชุมนะ
เป็นไปได้
ไม่แต่เดี๋ยวเราจะเปิดวันนี้เราจะ spoil การทำงานใหม่เลย
นี่
เป็นไงเพื่อให้ทุกคนมีแรงจูงใจเขาจะได้แบบ เขาจะได้แบบรู้ว่าเราเตรียมอะไรไว้ให้เขาไม่ใช่ว่าแบบ
เขาจะได้มี passion
โอ้โห
เราแบบ เออไม่ใช่ว่าเราแบบปล่อยเขาแบบ โดดเดี่ยวเดียวดายเพียงลำพังเราก็มีการพัฒนาต่อไปเรื่อยๆ ถูกต้องไหมการพัฒนาเพื่อตอบสนอง
อืม ดีครับ
เป็นไง
ยอดเลยบอส
ดีไหมล่ะ ทำถึงขนาดนี้ทุกวันนี้ยังโดนด่าอีกเลยเฮีย
เดี๋ยวจัดเรียบร้อยครับ
ครับ สุดยอดครับนะ
ใครมันขยันด่าพี่เนี่ยกูถามจริง
อ่าสภาสภาครับอย่าลืมเตรียมเตรียมข้าวไว้แจกเลยนะครับ
<laughs> โอเคครับ
โตโยโตโย
อะไรอ่ะแจกอะไรอ่ะ
เพราะว่าครับข้าวข้าวไงครับนะ
ว่าว่า
ดิธนเดชครับ
น้ำไปขอข้าวกินฟรีอะนะเหมือนอารมณ์เหมือนไปงานวัดงานบวชอะไรเงี้ย
ได้แล้วมาแล้ว
ก็โอ้โหก็รู้อยู่เฮียตอนตีปืนมีกี่กระบอก
ตักตัก ตักใส่ถุงอะ
ครับปืนเหรอปืนสามครับ
สาม
ปืนสามแต่เจอปืนสี่สิบใช่ไหม
อืมไม่ไม่รู้เขามีเท่าไหร่แต่เขามีเยอะมากครับนะ
เขามีหมดนะแต่ว่าปืนขาตายเขาก็โอ้โหเป็นสิบเหมือนกันครับ
บาทได้ไหม โตอยู่
เขาล้อมวงพวกผมแบบ แบบแบบเขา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 ล้อมเลยครับนะปืนบนรถผมสู้ปืนบนรถเขาไม่ได้อะแบบ เขาเยอะเขาเยอะกว่า
คือโดนโดนรถล้อมใช่ไหม
ใช่ใช่ครับโดนล้อมยิงเรื่อยๆเขา reset เรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับเรา reset ไม่ได้เลย
ทำไมของผมเห็นขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับมนตรี
ปืนเราน้อยไง reset มัน
ใช่ใช่ครับใช่
reset ต้องใช้ปืนอ่ะ
เรื่องปืนนี่ช่วยไม่ได้วะ
ได้เลยครับแล้ว
นี่ไงกูเดี๋ยวกูกำลังจะไปดิวกับมัน
นี่แหละแล้วผม ปลดหนี้เสร็จผมก็ ขึ้นไล่ขึ้นปืนแล้วครับงัดร้านแล้วนะ
นะว่าผู้หญิงแห่งเมืองวอตจะเดือดมากไหมโอ้โหยาวๆเดือดแน่นอนครับขอบคุณดาวร้อยดวงครับกิติพัฒน์ ห้ามแล้วห้ามอีก
บอกว่าไงเช่าลูปหนึ่งวัน ถ้าอยากได้ของอะต้องเช่าว่ะ
เอาเดี๋ยว
ไม่เดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้องคุยนี่เว้ย
ก็ใช่พี่
เดี๋ยวต้องคุยกับมันด้วย
เพราะว่าถ้าเล่นชนเหมือนวันนั้นนะมึงดูดิเอีย
เนี่ยเดี๋ยววันนี้น่าจะแบบเดี๋ยวรอไอ้เฉินกลับมาน่าจะคุยเรื่องร้านจริงจังละ
ต้องไปเช่าลูปเขาอะ สิบห้าเอ็มก็เสียดาย
ไม่คือเราไปห้ามเราคือกูไม่สามารถที่จะไปห้ามแบบผลประโยชน์อะไรพวกนี้ได้แต่กูสามารถแบบต่อรองแบบเรื่องไอ้นี่ได้ เรื่องแบบรับซื้อขึ้นมา
แต่ที บีอะ
รับซื้อขึ้นมาราคาแบบ
อืม
ราคามิตรภาพไง ใช่ปะล่ะแล้วก็เป็นตลาดกลางได้
อืมถ้าถ้าถ้าได้อย่างนั้นดีเลยครับนะแต่ธุรกิจเขามีปัญหาหรือเปล่า
ไม่มีเพราะว่ากูก็รับซื้อมันมาไง
อืม
จริงไหมล่ะ win-win ทั้งคู่ มันก็ได้เงินมันก็ได้เงินมันก็ได้
อืม
อย่าลืม airdrop นะคะ
คุมตามที่มันต้องการมันได้เงิน
ท่านนายกอยู่นะ
กูได้ของ กูใช้พัฒนาแก๊งอื่นได้ถึงของ win-win หมดทุกฝ่ายแล้วมันเสียอะไรอ่ะ จริงไหมล่ะ ได้เงินน้อยได้เงินเยอะแต่ก็อย่างน้อยๆก็ได้คุมอ่ะ จริงไหม
จริงครับจริงดีดีถ้าถ้าได้ก็ดีเลยบอสมันดีเลยแหละ มันมันทำให้แบบว่า พวกระดับหนูอะมัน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 เติบโตได้
ของเขาถึงได้อะ
เติบโตได้ไวขึ้นดีกว่า
ใช่ใช่ใช่ครับประมาณนี้ประมาณพี่แรปเลยพี่แรปพูดพูดดีมากครับพี่แรป
พอโตไวก็ได้เล่นไวขึ้นนะเมืองก็
ตอน ตอนนี้นมผงรวมตัวกันอยู่ที่แลนด์น้ำเงินนะคะ
เมืองก็ฮอตอีก คอนเทนต์ยับยับ
ไม่หรอกมันก็ต้องดูอัตราการต่อรองด้วยว่าถ้าเกิดว่าสมมติอ่ะมันมีมันมี rate balance ของมันอยู่แล้วหรือว่ามันมีอะไรที่แบบ มันจำเป็นจริงๆที่ต้อง
แค่นี้หกโมงพี่ต้องเล่นนะ
อิงสถานที่นั้นเป็นหลักก็ต้องคุยกันมาอีกที
อะไรนะ
ว่ามันจะสูญเสีย
ครับผม
หกโมงพี่ต้องเล่นนะ
อะไรแล้วเราจะชดเชยมันด้วยอะไร
เพราะว่าพี่แท็กเข้าไม่ได้ไง
อ่า
แต่ไอ้นี่เรียบร้อยแล้วบอกคุยกันเรียบร้อยละ
ไม่แน่อาจจะชดเชยด้วย member กะหรี่ก็ได้
อ่า พี่รอสลับตัวกัน
จริงๆถามว่ามัน
ดีครับ
อือหือ
มันก็เข้าถึงถึงได้แหละบอสแต่ว่าการเข้าถึงมันก็ มีมูลค่าสูงเหมือนกัน
และลืมว่าตัวเองใส่ชุดสภาขับขึ้นไปตรง
สูงมาก
ไปไปเปลี่ยนรถตรง
ของนี้มันก็ต้องดู
จัดอะ
แลนด์น้ำเงินอะ
ๆใช่ครับแต่เข้าใจเขาแต่ถามว่ามุมเขาหนูเข้าใจเขานะเพราะว่ามันมันเป็นตัวพลิก
ใจเลยอะ
พลิก พลิกไฟพลิกแก๊งอะมันก็ต้องได้ยากๆแบบนี้แหละครับหนูเข้าใจเขาอยู่ครับ
แต่เดี๋ยวอีกไม่นานจำนวนปืนที่จะใช้ก็ถูกลดลงแล้วแหละเพราะเมื่อกระสุนมันขาดอ่ะมันก็คงแบบ
แต่ว่านะสุดท้ายอ่ะเขามีเยอะก็จริงแต่ถ้าแบบว่าเขามาเคาะหน้าบ้านอยากแบบว่าชวนเล่นอะไรอย่างเงี้ยหนูก็ต้องต่อรองกับเขาอยู่ดีอะนะ ต่อรองว่าแบบเออลดปืนให้หน่อยลดอะไรให้หน่อยเราเราถึงแบบ อารมณ์เหมือนพอเราเราเราถ้ามันสูสีกันเราก็อยากเล่นด้วยไงนะแต่ว่าถ้ามันต่างกันเกินไปมันมันต่างกันเลยมัน
แต่มันมี
มันเรารู้ผลนะเราก็ไม่อยากไอ้นี่ไง
นี่คือ ทางทางประเทศเขาก็ซับ support หลายอย่างแล้วนะแบบให้เราเข้าถึงของได้ง่ายๆอ่ะไอ้ตอนมึงดูดิไอ้โตโยว่าซิกตี้ซิกมันมี
ใช่ครับใช่ใช่
ไอ้นี่กี่กี่แต้มแล้ว pain point อ่ะ
ครับผมสักครู่ครับ
ไม่แน่นะถ้าเกิดว่าสมมติมึงออกมาบ่อยๆอ่ะมึงจะแบบได้
โอ้ยแต่แต่ดีครับบอส
pain point ใช่ป่ะแล้วมึงอาจจะมีปืนคอดเพิ่มขึ้นเยอะก็ได้นะนี่
โอ้หนูหนูเป่าหูมาแล้วครับ
ม็อกมันในนี่ว่ะขับ
มี member อันนี้ไม่นวดไหมนะ
ขับรถยังอันนี้เลย กะ กะลี่เหรออยู่จังหวัดไหนอะม็อก
<laughs>
โจเรียบ
ชลบุรี
อุ้ย
เอาจริงนะน่ะ
โอ้ยขึ้นมาแป๊บเดียว
เยอะด้วยดิ
เอาจริงนะน่ะ
ขึ้นพัทยาอีกนิดนะ
ไม่ถ้ามึงจะเอาอ่ะพี่ก็จัดให้ได้แต่ว่าแบบพี่ไม่เอาด้วยนะพี่บอกไว้ก่อน
<laughs>
ดูแล้วม็อกน่าจะเอาจริง
เฮ้ย
จริง ชอบแบบแซนด์วิชป่ะล่ะ แบบชักเข้าชักออกอะชักเข้าชักออกอะ
เอาว่าครับนะ เดี๋ยวครับ
เฮ้ยปวดหัวเลย อะไรครับเนี่ย
มีสองครับน้า
โอ้ยมีสองเองสองจะ
อุ้ย
สองจะเอาไปทำอะไร
ต้องมีหลักเท่าไหร่ครับบอส
สักห้าสักสิบเนี่ยห้าหรือสิบเนี่ยแหละเออ สักห้าหรือสิบเนี่ยกำลังดี เฮ้ยแต่เมื่อวานอ่ะมึงได้ดูป่ะไอ้ม็อกมึงได้ดูที่เขาตีกันป่ะ
ยังไม่ดูเมื่อวานผมไม่อยู่ครับนะ
โอ้ยแต่เมื่อวานนี่เดือดจัดเลยอ่ะ
อือของจริงอ่ะ
แบบแล้วไอชมไอชมถือเมกะโฟนนะมึงคิดว่าไงอ่ะ
ปุดๆเลยอะเมื่อวานอะ
แต่ว่าวันนี้นมผงน่าจะสูสีนะเพราะว่าเมื่อวานขนาดแบบ ออกควีนฟูลสล็อตยังปิดช้าเลยอะ ไอ้ม็อกอยู่นมผงทั้งใจใช่ไหม
ไม่ไม่ใช่ครับรู้จักเฉยๆครับนะ อยู่ตรงกลางดีกว่านะ
ไม่แต่ว่าไอ้นี่นี่เขาบอกว่าแบบหัวแก๊งนมผงเคยอยู่ซิกซิกนะเว้ยประสบการณ์โชคโชนจริงไหมล่ะ
ใช่ใช่ครับใช่
เป็นจักรพรรดิลำดับสองของแฟมิเลียเลยนะเว้ย
อุ้ย
สวัสดีโบโบครับ
อืมไอ้บอกยิ้มเลย
จริงเรื่องตีเรื่องอุ้มอ่ะต้องยกให้ซิกซิก
ไม่ใช่ครับนะโอ้ ดูสกอร์ผมสินะห้าสิบห้าสิบเอ็ดต่อศูนย์
ไม่เกี่ยวหรอกของเนี้ยมันอยู่ที่นี่ ปัจจัยทางด้านทรัพยากรเว้ยไม่ใช่เกาะกับเพนนะแต่มันอยู่ที่ของที่มึงเข้าถึงไม่ได้ ลองมึงมีปืนสักแบบสามสิบกระบอกดิมึงก็พอฟัดได้จริงไหมล่ะ เชี่ยมึงแบบ
ต้องค่อยเป็นค่อยไปบอส
สูตรดำไอ้สูตรเทาริมเลเลยนะเว้ยจริงเปล่า
ว่า
เมื่อวานเมื่อวานกูก็ไปตอนวันที่ประเทศไอ้นี่วันวันที่ประเทศปิดใช่ปะกูก็ไปไปนี่มาไปแฟมมา
ครับ ไปไหนนะ ใช่หรอ
ใช่ใช่ใช่ ไปเป็นตำรวจไงไปเป็นตำรวจไปแบบ รับใช้สังคม
เจ๊เนี่ยเจ๊จำได้ปะตอนที่แพทปืนใหม่ๆนะ spoil เยอะมากเลยตอนนั้นแบบไม่มีใครสนใจเลยนะเรื่องปืน
เออจำได้เลยไม่มีใครทำสักคน
สนใจซื้อกล่องดำไหมอุปกรณ์ทำปืนไม่มีใครทำเลยไม่เอา
ไม่เอา ไม่ซื้อ
ก็ไม่พวกนี้มันแบบมัน มันโง่ไงคือมันแบบ
ต้องเล่นให้ดูไงบอสพอมีคนเล่นให้ดูปุ๊บไงล่ะ
ไม่ใช่ อีแลบพวกเนี้ยมันขาดการศึกษาเว้ย ไม่ได้แบบศึกษาแบบเกี่ยวกับพวกเรียนแบบวุฒิปตรีปโทอะไรอย่างงี้นะแต่ว่า มันขาดการศึกษาแพทใหม่ๆเว้ยคือพออ๋ออันนี้เข้าเหรออ๋อโอเคครับรับทราบแล้วก็ไม่ได้ศึกษา
อ่าใช่
แล้วก็ไม่ได้รู้ไม่ได้ดูเออไม่ได้ดูวิธีการการเข้าถึงอ่ะ
เพิ่งมารู้ตอนที่แพงเกินไป
มันก็เลยเป็นอย่างนี้ไง
เมื่อก่อนงัดโคตรง่าย
มันก็เลยเป็นอย่างนี้ไงเป็นอย่างแบบอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยที่แบบไม่มีใช้อ่ะเออ
เมื่อก่อนผมงัดโคตรชิวอะเจ๊จำได้ปะแบบ
อันนี้พูดลอย
งัดชิวจัด
เออ นั่นแหละบอสสมน้ำหน้าสถานที่ก็สมน้ำหน้าอยู่ครับ
มีข้างหลังมี
ตอนนี้โหยหา
ยังไงจูอะกว้านซื้อกล่องดำไม่พักเลย
ๆยังให้จูเหรอ
เออเดี๋ยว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 ไปสั่งกล่องได้อีกร้อยกล่องนะ เดี๋ยวตังค์ไปให้ คิดถึงไอ้จังเลย
โอ้ยมึงพูดไปขนาดนั้นนะตอนเนี้ยซิกซิกแม่งติดหนี้
มึงจะขึ้นอะไรอีกไว้จู
เอ้า
เคลียร์หนี้ครบยังอ่ะพวกมึงอ่ะ
ยังครับนะ
หนี้เท่าไหร่วะหนี้ทั้งหมดเท่าไหร่วะ
อ่า ถ้ายืมมาหมดประมาณแปดสิบครับนะแต่ถ้ารวมดอกก็น่าจะแบบเก้าสิบ
ร้อยล้านปะ
แล้วขาดขาดอีกเท่าไหร่อ่ะ
ร้อยล้านไหม
ขาดอีกเท่าไหร่อ่ะ
เอาไปครบไหม
ขาดไปแปดสิบแล้วนะ
ขาดแปดสิบเหรอ
ใช่ครับ
โอ้ยแล้วโดนดอกดอกดอกหนักวะ
ดอกก็ ก็ดอกสิบเปอร์เซ็นต์กับอีกเจ้าหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ครับทุกวีค
หืออาทิตย์ละแปดล้านสิบสามล้าน
โอ้โหอาทิตย์ละแปดล้านงั้นเอางี้ไหมเอางี้ไหมไอ้ไอ้ม็อก
ใช่ครับ ครับ
ทั้งหมดแปดสิบใช่ไหม
ครับ
กูให้มึงกูให้มึงอ่ะเอาไปเคลียร์ตรงนั้นแล้วมึงเอามาจ่ายกูแปดสิบห้าง่ายกว่าไหม
อุ้ย
ง่ายกว่าครับนะ
เออเห็นไหมล่ะ
ง่ายเลยครับ
นี่ไปปฏิเสธเลยนะ
ไม่มันมันมันในนี่จริงๆพี่ก็ได้ด้วยมึงก็ได้ด้วยจริงไหมล่ะมึงไม่ต้องเสียเยอะจริงปะ
จริงๆครับนะ
เอ้ยโตโยโตโยกูหาตังค์ได้เพิ่มอีกห้าล้านโตโย
ผมผมอนุมัติไม่ได้ครับนะต้องรอต้องรอพี่ขวัญ
เนี่ยมันต้องมีสภาแบบนี้แบบโตโยแบบนี่อย่างนี้อนุมัติ
ก็ก็ดีนะถ้าคิดอีกขั้นหนึ่งอ่ะ
ไม่ใช่
ไม่เอ้าแล้ว
เงินตรงนั้นไม่เข้าแก๊งเงินเข้า
ไม่เราเราเราได้
เออ
สภา
เราได้เราได้จริงแต่แต่ต้องรอต้องรอพี่ขวัญอนุมัติด้วย
อืม
ต้องรอโอ้ทำไมอ่ะทำไมมีคือมีแบบมีแต่ได้กับได้แล้วทำไมเราถึงจะไม่ไอ้นี่วะ
ห้าล้านเลยนะครับต้องรอด้วยเหรอครับคิดคิดเยอะนะเนี่ย
ใช่ใช่
ห้าล้านฟรีๆนะครับใช่ไหมพี่แรป
เออติดหนี้สภาใช่ติดหนี้สภาดีกว่า เพราะว่าถ้าปัญหาอะไรเข้ามาอย่างน้อยเราเรา
ใช่ไหมโชว์
ไอโตโยเนี่ยกูถึงบอกไงสภาเฮงซวยพวก
เราเรามีเหตุผลไง
อะไรนะ
เนี้ยแม่งไม่ดูภาพรวมเว้ย
โอ้ได้ห้าล้านฟรีๆไม่เอาเนี่ยคิดคิด
เอ๊ะไม่ใช่ครับนะ
อ่ะมึงมึงรู้ป่ะว่าภาพ
นะเนี่ย
อนุมัติไปเลย
รวมอ่ะเดี๋ยวกูจะมึงมานี่โตโยกูอธิบายให้มึงฟัง
เออห้าล้านฟรีๆอ่ะเดือนเดียวก็ได้คืนแล้ว
มึงฟังนะโตโยเงินเราเงินเราเย็นใช่ป่ะเราให้เขายืมไปเสร็จปุ๊บเราได้
ครับผม
ให้อยู่ในตู้มันก็ไม่เพิ่มนะ
ห้าล้านฟรีๆ แล้วพอเราได้ห้าล้านฟรีๆเสร็จปุ๊บยังไงต่อรู้ไหมโตโย
ถูก
ครับ
เขาก็ไม่ต้องไปเสียแบบเขาก็ลดอัตราการที่แบบเขาจะต้องไปชดใช้ดอกเขาลดอัตราการเติบโตของแก๊งเขาไปอีกเราก็ช่วยเขาได้ win-win
ถูกครับ
ทุกฝ่าย เนี่ยเขาเรียกว่าภาพรวมแต่มึงอ่ะพวกมึงอ่ะไม่
ใช่ใช่ผม
โตโย
เข้าใจกูถึง
ผม
โตโยก็
บอกไง
ผมผมก็ผมเข้าใจนะแล้วแต่หมาย
ทำสัญญาไปดิแบบระยะเวลา
ไอ้
ถึงว่า
อาทิตย์ละเท่าไหร่
อะไรวะเนี่ยแป๊บนึงนะไอ้ตอสมันอยู่เหรอวะ
ผมผมไม่ผมไม่มี ไม่มีอะไรอะไม่มีอำนาจตัดสินใจตรงนี้ครับ
นี่ไงโอ้โหเย็นเค
สวัสดีครับ
ตอสซิกที่ซิกอย่า
โตโยก็ทำไปดิอนุมัติไปเลยแล้วก็แบบว่าทำสัญญาไปว่าอาทิตย์ละเท่าไหร่ก็ว่าไปสิบล้านก็ว่าไป
ไอ้ตอส
ครับพี่
กูมีเรื่องกูมีเรื่องจะบอก
ครับ ครับพี่ครับ
เจ๊
งั้นเอางี้แล้วกันไว้คุยกันตอนแบบหัวโล่งๆแล้วกันหัวโล่งๆไม่มีภาระอะไรแล้วกันโอเคนะ
ครับพี่ได้ครับได้ครับ
มึงทำอะไรเนี่ย
พาน้องโจแคปครับ
อ๋อ
จะมีจะมี story ครับ
มีเฮ้ยมีกับใครอะ ไอ้ตอสมึงแดกน้ำท่อมตั้งแต่ตอนนี้เลยเหรอ
โอ้
น้ำเปล่าครับน้ำผมผมกินจนน้ำเปล่าหมดอ่ะแล้วทีเนี้ยน้ารู้จักงอกระป๋องไหมมันจะมีน้ำเชื่อม
เออเออเออ
มากินอ่ะใส่น้ำแข็งอ่ะ
เชี่ยกูโคตรชอบน้ำในเงาะเลยอ่ะ
นั่นแหละผมเอามากินเพราะผมกินเงาะหมดแล้วไง
แล้วปกติเด็กมึงชอบน้ำในเงาะมึงไหม
โอ้โห ก็ถ้าได้กินก็ติดใจอะครับกินแล้วต้องอยากกลับมากินอีก
ไอ้เหี้ย ไอ้โตโยมึงเชื่อกูมีแต่วินกับวินจริงปะล่ะ
คือผมเข้าใจนะนะแต่ผมตัดสินใจไม่ได้นะ
ไอ้หมออ่ะสมมติมึงเอาไปแปดสิบล้านอ่ะมึงสมมติมึงเอาไปแปดสิบล้านอ่ะมึงคืนแปดสิบห้าล้านระยะเวลาประมาณไหน
อ่า
สองปีแปดเดือน
ประมาณเท่าไหร่ดีพี่แรปเดือนหนึ่งไหมนะ
สิ้นเดือน
สิ้นเดือนนี้เหรอเฮ้ยคือเร็วนะ
ก็เร็วนะเขา
เอาไอ้โตโยควายไอ้เหี้ยสิ้นเดือนเองไปเบิกมาแปดสิบ แปดสิบ
คือเร็วอยู่แล้วครับไม่มีบิดด้วย
คำสั่งโดยตรง
ไม่ใช่ไอ้เหี้ยมันมีแต่ได้กับได้อะไรพวกมึงแบบกูถึงบอกไงพวกมึงอะขาดการประเมินภาพรวมเว้ย
คือคือผมรู้
เอาตัวโยอันนี้นะเบิกไม่ได้หรอ
ไม่ไม่นะทำได้แต่พี่ผมทำไม่ได้
ไอ้เขียว ลงลงแหลม
มีแต่ดีมีแต่ได้กับได้ไอ้เหี้ย
เออมันได้ตั้งห้าล้านเลยเนี่ยกำไร
เฮ้ยเอ็กวุตโต come on bro แลเหลืองมานี่มาดุดวุด วุดวุด ไอ้วุด
ไอพี่
วุดมานี่มาแลเหลืองเร็วน้องมา
เรียกนะมันแปลก
ดูไอ้วุดดูดูเหี้ยอะไรอะวุดมาเร็ววุด
ดี ไปครับ
มีแต่ได้กับได้เหี้ย
สิ้นเดือนพอดีเลยนี่ใช่ปะ
จริงป่ะคนดู
ตามแผนเราอะ
ว่าว่า
ใช่
ไม่หลุดแผนด้วย
มึงแล้วมึงลองดูนะมึงประหยัดลงไปเป็นสิบล้านเลยนะเว้ย
ใช่
สิบยี่สิบล้านเลยเออ
จริงครับนะดีเลยครับ
อาทิตย์ละแปดล้านใช่ป่ะดอกอะ
อ่าแป๊บนึงนะครับนะผมคิดก่อนอาทิตย์ละประมาณ ห้าห้าห้าล้านครับนะ
โอ้โหเดือนหนึ่งก็เท่าไหร่แล้วยี่สิบกว่าล้านได้ปืนกระบอกหนึ่ง
ใช่ครับใช่ครับ
สิบห้าล้านสิบสิบ
ถ้า
หนูจะประหยัดไปเป็นสิบล้านเลยอะถ้าถ้าถ้าได้นะ
เจ็ดสี่ยี่แปด
แล้วมึงก็จะได้เงินอ่ะเงินเอาจ่ายดอกตรงนั้นอ่ะ มึงก็จะเอาไปขึ้นปืนได้แต่สภาคนอื่นเขาไม่เข้าใจเขามองภาพรวมไม่เป็น
ผมก็ได้
ใช่ไหมล่ะไอ้เหี้ยโตโย
ครับบางทีเงินเยอะก็ได้ครับ
ใช่ไหมล่ะโตโย
ผมจะพูดยังไงดีผมทำไม่ได้ ต้องให้เขามาจัดการให้พี่วุฒิมาดูก็ได้ครับให้พี่วุฒิจัดการเลยก็ได้ครับ ผมไม่มีอำนาจตัดสินใจตรงนี้ครับนะ
จริงเนี่ยเราช่วยกันเนี่ยเห็นป่ะล่ะก็ไอ้พวกกูนอกระบบเป็นอย่างเงี้ยแหละแล้วมีอะไรก็ไม่ยอมมาปรึกษาแล้วก็แบบโอ้นะครับผมแบบหาของช้าครับเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะโง่ไงไม่ยอมปรึกษาคนกลาง แต่ไปปรึกษา
แก๊ง
คนอื่น
แก๊งก็มาตีเรา
มึงมึงฟังคำว่า คนกลางกับคนอื่น รู้เรื่องไหมเออคนกลางอ่ะเขามีแต่ให้ไอ้เหี้ยเขามีแต่ช่วยแต่คนอื่นอ่ะเขารอมึงอ่ะเหยียบมึง
ถูกครับนะผมผิดไปแล้วครับนะ
มึงไม่ผิดหรอกเดี๋ยวมึงก็ไปปรึกษาต่อแล้วมึงก็โดนต่อแค่นั้นแหละ กูดูอย่างตรง
เหมือนเดิม
ไม่จริงอ่ะหนูมีอะไรปรึกษานะตลอด แต่บางทีอ่ะนะแบบมูลค่ามันเยอะหนูกลัวมองว่าแบบถ้าเรายืมได้แก๊งอื่นก็ยืมได้อะไรอย่างงี้ไงหนูก็แบบว่าหนูก็ save นะด้วยไงครับ
เอาไม่เกี่ยวก็ถ้าเกิดว่าใครมายืมก่อนก็คือกูมีกูก็ให้ก่อนไงจริงปะล่ะแล้วกูไม่มีกูจะให้มันได้ไงอ่ะกูไม่ได้เสกนะอีเหี้ย
จริงครับจริงครับ
บ้าหรือเปล่ามีก็ให้ แม่งทุกวันนี้กูยังโดนทุกวันนี้กูยังโดนด่าอยู่เลย
ยังไม่หยุดได้หรอครับ
ใช่
ชาวบ้านอ่ะ
เขาบอกว่ากูเสกของมาพัฒนาแก๊งกูงงแดกเลยสัตว์
จะลุก
รับของแทบเป็นแทบตาย
เอาหน่ะนะ
โมโหว่ะกูโมโหว่ะ
คนพูดได้มันก็พูดไปแหละครับนะ
คนอายุสิบโลพัท เหี้ยแม่งหาว่ากูเสกมา ให้แก๊งบ้าเปล่าวะเหี้ย
พูดไม่มีรู้ไม่มีแท้เลยเลยอะพูดอยู่นั่น
ดูบุหรี่ดีกว่าเซ็งพูดแล้วเซ็งอ้าวไอ้เหี้ยเปิดกล้องปิดกล้องอยู่นี่หว่า
น้ำลายไม่ต้องซื้อไงครับนะพูดกันไปพูดฟรี
ไอ้วุฒิทำอะไรอ่ะ วุฒิ มึงทำอะไรอ่ะ
ทำไมกระท่อมเลทถูกจังวะ
ครับเขาเพิ่งกลับมาจากข้างนอกเมืองครับ
มกเจอจุดแรกหรือยังมึงเจอจุดแรกหรือยัง
ถึงแรงเขียวแล้วครับใจครับ
แรกอะไร
กูอยู่แลนเหลืองมึงจะไปทำเหี้ยอะไรแลนเขียว
ไม่ผมหมายถึงผมถึงแรงเขียวแล้วไงพี่
มีใครเจอจุดเก็บท่อมจุดโอเปียมบ้างปะ
ยังยังแพนออกจากสาวกออกจากสาวกบอกโค
นะนะเมื่อกี้เสียไม่ได้ประทับบีซีนิดหน่อย
ปะทะบีซีที่ไหน
เอิ่มคือบีซีมาจบแคปใช่ไหมแล้วเสียไม่ได้เขาก็ไปขอแคปแล้วบีซีก็ไม่ตอบแล้วเสร็จแล้วเสียไม่ได้ก็ตามไปที่แลนแลนชมพูแล้วเสร็จแล้วบีซีเขาก็เหม่อแล้วพอเขามาเขาก็เดินวิ่งหนีแล้วเสียไม่ได้ก็เดินตามไปแล้วบีซีก็บอกว่าแบบมึงใครเนี่ย กูไม่รู้จักอะไรสักอย่างนึง
อุ้ย
เชี่ย เชี่ย
เดินแรงด้วยนะ
ดิสวีทครับ
นี่เสียไม่ได้กำลังคุยกันอยู่ที่แลนน้ำตาลครับ
เอานะไปครับนะ
เฮ้ยรอเฮียวุฒก่อนดิ
โอเคครับเรื่องนี้สำคัญกว่า
อืม
ไอ้ไอ้วุฒเปลี่ยนเป็นแรงน้ำตาลวุฒ
เออเออ
โอเคครับ
เดี๋ยวเอาไว้ด้วย
ไปเร็ว
รู้รู้
โตโยเนี่ยมึงอะขัดขวางการพัฒนามึงรู้เปล่าไอ้เหี้ย
ขวางแต่ผมตัดสินใจไม่ได้จริงๆนะ
เรามีแต่ เรามีแต่ได้กับได้
เงินห้าล้าน
เนี่ยถ้าโตโยอนุมัติใช่ไหมพี่ก็จะเติบโตไวขึ้น
กูถึงบอกไงไอ้สัตว์กูถึงบอกไงว่าแบบวิสัยทัศน์แต่มันต้องมีเว้ย